หนึ่งเลิศมากแปดสิบเก้าบาทเอง
เอาลง YouTube ด้วยนะคะ หมายถึงอะไรอ่ะ
ที่หอมแก้มเกิด
OnlyFans เหรอ
รบกวน subscribe ที่ช่องต้นหอมอินดี้
อืม อืม อร่อย
อืมมันเดี๋ยวหมดแต่อร่อยมึงเอามาใหม่ได้ละ
ขนมในตำนาน
เกาลัด
เกาลัดแกะเปลือกค่ะที่อื่นนะคะขายห่อละสี่สิบของหอมเอาไปสี่ห่อร้อยค่ะ รหัสค่ะ
กอไก่ลอลิงหนึ่งครับเกาลัดแกะเปลือกหนึ่งร้อยบาทเออขายไปสี่ห่อใช่ไหม
อืม สี่ห่อร้อย
คือสี่ห่อหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะที่อื่นขายห่อละสี่สิบบาทสองห่อก็แปดสิบแล้ว
ไม่บอก อ่ะ อ๋อนี่สี่ห่อหนึ่งร้อย
อืม ใช่ค่ะเราขายแบบว่า แบบมาขายจีบกันเฉยๆไม่เอากำไร
เออดีนะ
ขายที่จีบกันแล้วแบบดูแล้วไม่น่าเกลียด
อ๋อเออทำ OnlyFans กันเนาะ
เผื่อเมื่อกี้ใครไม่ทันกล่องสุ่มแม่
อ่าสำหรับใครที่แบบไม่ทันกล่องสุ่มเอาข้างนอกไปก็ได้นะคะ นั่งเป็นถั่วรวมรสตัวเนี้ยที่หอมโชว์ในกล่องสุ่มเมื่อกี้ว่าในทุกกล่องจะได้ได้อันนี้ได้อันนี้ก็โอ้โหก็คุ้มมากแล้วค่ะเพราะตัวนี้คือถือว่าเป็นแบบพรีเมียมอร่อยจริงๆนะคะเป็นถั่วของญี่ปุ่นของญี่ปุ่นมันจะมีความเค็มเกลือทะเลอ่ะแล้วอันนี้เป็นรสซีฟู้ดนะคะ
รหัสถอถุงหนึ่งเจ็ดครับถอถุงสิบเจ็ดราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาท
เออคุณแฟบบอกว่าอร่อย
อืม
อันนี้น้องหลงเคยกินแล้วเนาะถั่วเนี่ยจำได้
มาก
ใช่
อุ้ยอร่อยมากจริงอันนี้อร่อยมากจริงๆหอมเลยเอาใส่กล่องสุ่มให้ของกล่องสุ่มมีแต่ของอร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากจริง
ใช่
ๆทำไมพี่หอมไม่เข้าไปในกล่องอะฮะ
อันนี้เป็นกล่องเสียงกล่องเสียง
อุ้ย อุ้ย
กล่องเสี่ยงเขาใส่แต่ของอร่อยนะลง
เขาเรียกของเสี่ยง
อืมหลงต้องชิมก่อนแล้วค่อยดูว่ามันควรอยู่ในกล่อง
อ่ะหมื่นหนึ่งชิมหมื่นหนึ่งชิม
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเขาปึ๊บปั๊บเมื่อกี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาไม่เห็นแล้วหกพันน่ะ
หมื่นหนึ่งชิมละชิมไม่โดนละเคี้ยวหนึบหนับหนึบหนับเลยค่ะ เนื้อติดปาก
อุ้ย
หมื่นหนึ่งชิมละเจอละ
ลูกค้าสั่งกลหนึ่งเท่ากับร้อย
คุณพี่จะได้ทั้งหมดอ่ะสี่สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยห่อ
ห่อ มึงเอาใส่ร้านให้เขาไปเลยนะ
คุณเอ
พี่ พี่เอ underscore เอส เค สามหกสี่ห้าถ้าเอากดหนึ่งให้หนูหน่อย
ไม่ต้องกดหนึ่งค่ะอย่างเงี้ยต้องทักแอดมิน
ทักแอดมินเลยลูก
ในไอจีนะคะในไอจี
ในไอจีน้ำ
แล้วเสร็จคุณทักกลับไป
พิมพ์ผิดหรือเปล่า
อืม
อย่าอย่าพิมพ์เล่นนะคะ
อย่าพิมพ์เล่นนะ
เพราะว่าตอนเนี้ยพอร้อยเซตสี่ร้อยห่อมันไปกักคนอื่นเขา
ใช่
รบกวนทักแอดมินนิดนึง
หนูหนูมีพันลังก็จริงแหละแต่หนูขายดี
อืม รบกวนทักแอดมินถ้าเกิดไม่ทักแอดมินหอมขออนุญาตเอารหัสออกนะเพราะไม่งั้นมันเป็นการสิทธิ์คนอื่นอุ้ยคุณฐานิดาโอนแล้วขอบคุณขอบคุณนะคะ
เออทัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวเชิญรับของชำร่วยทางนี้เลยนะคะ
อืม
คุณคุณเพียวลี่พูลี่พูลี่ส่งดาวสองร้อยดวงกราบค่ะขอบคุณค่เชิญทานอาหารตรงนู้นเลยอันนี้นั่งเป็นโต๊ะจีนได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอาอุ้ยโตจีนไม่ลดเลยอ่ะโต๊ะจีนอ่ะ
โต๊ะจีนอุ้ย
ดูแก่มากเลยนะ
ไปไหนอ่ะ
แต่โต๊ะจีน
ดูแก่นะ
โอ้สองร้อยได้นั่งโต๊ะจีนนะ
แล้วโต๊ะจีนคือผ้าแดงอ่ะ
เราโต๊ะจีนเป็นผ้าแดงนะคะแล้วก็จะมีแบบต้มยำอะไรเงี้ยส่วนส่วนงานก็จะเป็นแบบว่ามีมีโฟมตัดด้านหลัง มีแกะสลักน้ำแข็งด้วยค่ะ
เฮ้ย มันเก๋อยู่นะ
มึงกูใฝ่ฝันนะมันมันเฮี้ยดิเออมันฮาฮาดีนะมึง
มันเฮียดีว่ะอ่ะไปมันหนึบที่ มีมันหนึบจ้ะ
มันหนึบนะคะตัวนี้เป็นมันม่วงนะคะหอมเอายี่ห้อนี้มาเพราะว่ายี่ห้อเนี้ยอร่อยมันหอม มันม่วงจะกลิ่นหอมนะคะส่วนมันเหลืองจะออกเพิ่มน้ำผึ้งจะมีความหวานนิดนึง แพ็คละแปดสิบเจ็ดบาทรหัสมันม่วง
มอม้านอหนูหนึ่งครับอันนี้เป็นสีม่วงนะ
รหัส มอม้านอหนูสองนะคะสีเหลืองนะคะของชำร่วยเป็นอะไรคะ ของชำร่วยเป็นอะไรดีเธอ
แม่นี่แม่
เนื้อแมว
เอาเป็นขนมที่ขายนี่แหละ
เนยของเสื้อไหน
ฮะ
ของชำร่วยเป็นเสื้อไหน
อยากให้ทุกท่านใส่ อ่ะ
โอเคขายของต่อ
ไปของต่ออ่ะ ไปต่อแม่เบานี่หนึบจ้า
บราวนี่หนึบหอมจัดเป็นสินค้า healthy ของร้านหอมนะคะก็คือว่าตัวนี้น้ำตาลมันน้อยมากนะคะถ้าเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต ไม่มีใครเห็นหรอกมีเธอเห็นคนเดียวอ่ะเออ
มันทำใจไม่อยู่
ช็อกโกแลตผงโกโก้นะคะมีน้ำตาลแค่ ศูนย์จุดเก้า กรัม ศูนย์จุดเก้า กรัมคือน้อยมากๆตัวนี้นะคะนางจะเป็นหนึบหนึบนูกัสแล้วก็ข้างในสอดแทรกด้วยผงโกโก้ใครชอบติดหวานนิดนึงเอาตัวนี้ไปนะคะส่วนตัวนี้นะคะเป็นสตรอเบอรี่ไม่มีน้ำตาลมันจะเป็นความมันของถั่วเป็นเนื้อสตรอเบอรี่ครีมแล้วก็เป็นถั่ว
อืม
แปดสิบเจ็ดบาทรหัส
บอใบไม้นอหนูหนึ่ง ครับผม
รสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะครับส่วนบอใบไม้นอหนูสองเป็นรสสตรอเบอรี่ครับแปดสิบเจ็ดบาทเอง น่ากินเนาะ
แม่จะมีแฟนในปีนี้แหละ
จริงนี่ก็ว่า
นี่ก็ว่านี่ก็ว่า
ครับ
มาแล้วลูกจ้าชุดนี้ก็ว่าที่แม่ พี่หอมไลฟ์ขายของไม่ใช่ไลฟ์แต่อะไรวะ ไลฟ์แต่งาน
แม่ต่อไปเป็นเป็นเป็นอยู่ในหมวดสินค้าสุขภาพนะอันนี้ค่ะอะไรที่เราเคยเอามาขายที่เราขายดีมาก
ตัวนี้ขายดีเราจะมีสาม category มีสามหมวดหมู่ด้วยกันว่าคุณชอบกินแบบไหนนะคะเป็นสินค้าสุขภาพทำไมสุขภาพวะคุณลืมแล้วเนี่ย
เป็นขา
มันเป็น carb แบบแม่มันเป็นแบบ
อ๋อ เดี๋ยวนะนะเป็น
ครับ
carb มันไม่ใช่สุขภาพนะ carb คือแป้งมึง
เดี๋ยวนะ คุกกี้
เวเฟอร์นมถั่วเหลือง
มียี่สิบสองชิ้นใยอาหารมากมายว่ะ
อ๋อฉันว่าเขามีไฟเบอร์
อ่าโอเคโอเค
จริงๆจริงๆหอมหอมไม่ได้
ไม่ได้สุขภาพจ๋า
คือคือ ใช่ใช่เพราะมันมันมี
อ่ะ
carb แต่หอมเดาว่า carb เขาคงน้อยอ่ะ แล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะหอมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนคนขายบอกว่าเออเป็นเป็นขนมที่ดีหน่อยอะ
อืม
สาม category ที่ให้เลือกนะคะ เรามีเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเป็นชีสเค้กแล้วก็เป็น
และเป็นเวเฟอร์นมถั่ว
นมถั่วเหลือง
เวเฟอร์ เป็นเวเฟอร์อืม
อืม
ว่าชอบแบบไหนนะ คุกกี้เป็นเค้กหรือว่าเวเฟอร์นะคะกล่องละ
อ่ะคอ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท คอควาย ห้าห้า เป็น
เปเปอร์คอควายหกหกเป็นช็อกโกแลต
เวเฟอร์
คุกกี้อ่าโอเค
ชิพอ่าคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ
คอควาย เจ็ดเจ็ด เป็นชี